เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อาณาทร
ร้อยเอกปิยพันธ์กลัดกลีบข้าราชการบำนาญอายุ 73 ปีท่านนี้เป็นทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่ 1 ซึ่งก็หมายถึงทหารผ่านศึกนอกประจำการผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันประเทศจนมีความพิการถึงทุพพลภาพหรือพิการจนเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการประกอบอาชีพซึ่งร้อยเอกปิยพันธ์ตัดสินใจเข้าสู่เส้นทางการรับใช้ชาติตั้งแต่อายุเพียง 16 ปีเท่านั้นประกอบกับสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงนั้นมีความต้องการกำลังรบเพื่อร่วมต่อสู้ในสงครามเวียดนามและการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในประเทศ
เป็นนักเรียน10นะครับปี 12 เรียนอยู่ที่ปรานบุรีนะฮะที่ค่ายทรัฐผมก็มาประจำอยู่ที่ 121,300 ชลบุรีนะครับพอผมจบไปนะฮะครั้งแรกก็ปี 13 ขึ้นไปที่เชียงรายไปอยู่ที่อำเภอเชียงคำภารกิจคือปราบปรามผู้ก่อการร้ายพอมากลับมาที่หน่วยปี 14 เราก็ขึ้นไปที่จังหวัดน่านครับผมส่วนตัวผมเนี่ยไปประจำอยู่ที่ฐานปักเครือกที่อำเภอปัวตอนนั้นพวกเราสูญเสียมากเลย
ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เริ่มมีปฏิบัติการต่อสู้ด้วยอาวุธมาตั้งแต่ปี 2508 ได้ขยายการปฏิบัติการไปทั่วทุกภาคของประเทศไทยทำให้รัฐบาลในขณะนั้นต้องจัดตั้งกองบัญชาการปราบปรามคอมมิวนิสต์ขึ้นซึ่งในห้วงเวลา 15 ปีแรกรัฐบาลได้กำหนดนโยบายในการใช้กำลังเข้าต่อสู้ปราบปรามโดยริเริ่มนำแนวความคิดในการจัดกำลังผสมพลเรือนตำรวจและทหารมาใช้ซึ่งก็ได้ก่อให้เกิดการสูญเสียทั้งสองฝ่าย
คือภารกิจอันนี้นะครับคือปราบปรามผคนะฮะและที่ผมไปอยู่นะมันเป็นหมู่บ้านนะฮะมีทั้งหมด6หมู่บ้านมีอยู่วันหนึ่งสายรายงานเข้ามาว่าผกเนี่ยจะเข้ามาเสบียงที่หมู่6นะบ้านกอกทางเราก็เลยจัดกำลังพอผมออกไปปั๊บเนี่ยก็ยิงกัน3คนตีนดอยนะครับ ซุ่มอยู่แล้วฮะมันก็ยิงมาเลยฮะยิงมาจากตีนดอยนะฮะคือป๊อตแรกเนี่ย ก็ถูกที่เข่าผมพอดีเลยผมก็ล้มไปมันมีคันนาเอาขาไปพาดอยู่กับไอ้คันนานะฮะเลือดมันก็ไหลยิงใหม่ๆมันไม่เจ็บแล้วฮะมันชาฮะมันก็ซ้ำผมน่าดูเลยนะครับคือมองไปทางไหนมันก็มันวับวับวับมันก็วืบไปเลยครับพอก็มารับไป ที่โรงพยาบาลจังหวัดน่านผมโดนวันที่13 พฤศจิกายน 14นะฮะผมป่วยอยู่น่าน1 เดือนอยู่พระมงกุฎประมาณเกือบ2 ปีผมไม่ยอมตัดขาฮะถ้าไม่ตัดอาจจะเสียชีวิตได้นะผมก็เลยต้องยอมตัดขาพอรักษาหายแล้วก็จะส่งไปที่บางปูสถานพักฟื้นผมก็อยู่นั่นประมาณเกือบปีนะครับ
หลังจากที่ลองใช้ชีวิตโดยไม่ทำอะไรเลยเป็นเวลาร่วม 10 ปี โดยได้รับการสงเคราะห์จากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมาโดยตลอด ในที่สุดร้อยเอกปิยพันธ์จึงได้ตัดสินใจเข้าฝึกอาชีพกับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ซึ่งก็นับเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ได้รับโอกาสในการทำงานอีกครั้ง
กลับบ้านไปผมก็ ไม่ได้ทำอะไรนะครับประมาณ10 ปีได้ผมไม่ทำอะไรเลยผมคิดว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างใช่ไหมฮะไปที่อปส.ก็ไปเรียนทีมดีดอปส.นี่มันมีฝึกอาชีพหลายอย่างเลยครับมีที่พักแล้วก็มีข้าวให้กิน ด้วยตอนที่ฝึกเขาให้ผมมาอยู่ที่แผนกบัตรนะฮะก็ทำอยู่ประมาณ6 เดือนได้นะฮะ6 เดือนไปฝึกงานอ่ะฝึกงานเชื่อช่วยเขานู่นทำนี่จนโอเคเราทำได้แล้วนะฮะก็พอดีตำแหน่งมันว่างเขาก็เลยให้ผมเทสผมก็ได้ทำงานที่องค์การต่อมันตึกปี 26 คือในช่วงนั้นนะเขาจะมีกีฬาคนพิการนะฮะผมก็เลยสมัคร เพราะเราเป็นทหารสมัครยิงปืนต้องมีการฝึกซ้อมครับจะมีโค้ชทนทีมชาติเขาก็มาสอนเราเป็นแผนให้อปส.ตลอดเลยครับพอกีฬาแห่งชาติจบก็จะเป็นกีฬาคนพิการตั้งแต่ปี 16เนี่ยมาก็เล่นกีฬามาตลอดนะครับคนพิการใช่ไหมโอ้มันก็ ดีสภาพจิตใจมันก็ดีขึ้นนะครับช่วยได้เยอะเลยครับ
การได้เป็นตัวแทนขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเข้าแข่งขันกีฬาคนพิการหลายรายการทำให้ร้อยเอกปิยพันธ์มีความภาคภูมิใจและมีกำลังใจในการทำงานได้ใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติเช่นเดียวกับคนทั่วไปจนกระทั่งเกษียณจากราชการในปี 2554 และใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างมีความสุข
คนที่เขาพิการมากกว่าเรานะครับตาบอดแขนขาดอะไรเงี้ยขาขาดอะไรเงี้ยนะก็เป็นยิ่งกว่าเราอีกเขาเดินไม่ได้เรานี่ยังเดินได้พอเราทำบัตรเสร็จเนี่ยสิทธิของเราก็จะเกิดขึ้นนะนี่ก็เบิกได้มีบุตรแล้วนี่ก็เบิกได้เขาจะมีที่พักในฐานศึกใช่ไหมบัตรหนึ่งที่พิการจากการรบเนี่ยฮะผมก็ขอขอบคุณมากเลยที่องค์การทหารศึกเนี่ย ช่วยให้คุณภาพของทหารศึกเนี่ยดีขึ้นครับ